มัลติมีเดียครับก็คือ art อย่างหนึ่งครับที่มันสามารถเคลื่อนไหวได้ทำให้เรา มีสีสันในชีวิตมากขึ้นนะครับ
ค่ะมัลติมีเดียนะคะในสำหรับความคิดนะคะก็คือ Photoshop Flash อะไรพวกนี้ค่ะเกมใน Facebook อะค่ะ
ค่ะคิดว่ามัลติมีเดียเนี่ยเป็นการรวมสื่อหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกัน
แบบดูหนังหรือดูฟังเพลงในอินเทอร์เน็ตในคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
ความหมายของมัลติมีเดียครับ มันก็แปลตรงตัวเลยนะ multi กับ media media คือสื่อนั่นเอง สื่อก็มีตั้งแต่ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวเสียงเพลง เมื่อเอามารวมกัน มันก็คือมัลติมีเดีย
มัลติมีเดีย มัลติ หมายถึง หลาย ๆ อย่างผสมรวมกัน มีเดีย หมายถึง สื่อ ข่าวสาร ช่องทางการสื่อสาร เมื่อนำมารวมกัน มัลติมีเดีย หมายถึง การนำองค์ประกอบของสื่อชนิดต่าง ๆ ผสมผสานเข้าด้วยกัน ซึ่งประกอบด้วย ตัวอักษร ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว เสียง และวิดีโอ โดยผ่านกระบวนการทางคอมพิวเตอร์ เพื่อสื่อสารความหมายกับผู้ใช้อย่างมีปฏิสัมพันธ์หรือ อินเตอแร็กทีฟ และได้บรรลุตามวัตถุประสงค์การใช้งาน
Yeah, what's going on? 2006, Mario and SD, what up? With that brand new classic.
ข้อความหรือตัวอักษร ข้อความหรือตัวอักษร ถือว่าเป็นองค์ประกอบพื้นฐานที่สำคัญของมัลติมีเดีย ระบบมัลติมีเดียที่นำเสนอผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์จะมีรูปแบบและสีสันให้เลือกอย่างมากมายตามความต้องการ ภาพนิ่ง ภาพนิ่งเป็นภาพที่ไม่มีการเคลื่อนไหว ภาพนิ่งนับว่ามีบทบาทต่อระบบงานมัลติมีเดียมากกว่าข้อความหรือตัวอักษร เพราะสามารถถ่ายทอดความรู้สึก ความหมายได้ลึกซึ้งมากกว่า เป็นที่เข้าใจได้กับทุกชนชาติ ภาพเคลื่อนไหวหรือแอนิเมชัน ภาพเคลื่อนไหว หมายถึง ภาพกราฟิกที่มีการเคลื่อนไหวเพื่อแสดงขั้นตอนหรือปรากฏการณ์ต่าง ๆ ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างจินตนาการให้เกิดแรงจูงใจจากผู้ชม และเพิ่มความน่าสนใจให้กับชิ้นงาน เสียง เสียงเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญของมัลติมีเดีย โดยจะถูกจัดเก็บไว้ในรูปสัญญาณดิจิตอล ซึ่งสามารถเล่นกลับไปกลับมาได้ งานมัลติมีเดียที่มีการใช้เสียงที่เร้าใจและสอดคล้องกับเนื้อหาในการนำเสนอ จะช่วยให้ระบบมัลติมีเดียนั้นเกิดความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น วิดีโอ วิดีโอเป็นสื่ออีกรูปแบบหนึ่งที่นิยมใช้กับเทคโนโลยีมัลติมีเดีย เนื่องจากมีความสามารถในการแสดงผลทั้งภาพเคลื่อนไหวและเสียงไปพร้อมๆกัน ทำให้เกิดความน่าสนใจในการนำเสนองาน ประโยชน์ของมัลติมีเดีย ประโยชน์ของมัลติมีเดียนั้นมีมากมาย อาทิเช่น 1. ง่ายต่อการใช้งาน 2. สัมผัสได้ถึงความรู้สึก 3. สร้างเสริมประสบการณ์เรียนรู้ 4. เข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้น 5. คุ้มค่าในการลงทุน 6. เพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine.